สวัสดีค่ะ เจอกับนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาดู Isuzu TFR นะคะ ปี 96 นะคะ ถูกมาก ๆ เลยนะคะ เราขายเพียงแค่ 55,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย สีสันก็ยังพอได้อยู่นะคะ แม็กยางดอกหนาๆเลยนะคะ แม็กเบนซ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ เบาะขานะคะ เราขายตามสภาพเลยนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ สภาพตามนี้เลยนะคะ 55,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สีก็มี พองบ้างริ้วรอยบ้างนะคะ ตามสภาพเลยนะคะ เราขายตามสภาพนะคะ บอกเลยเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ 55,000 บาทเท่านั้นนะคะ ปี 1996 เลยค่ะ 55,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟิล์มก็มีร่องรอยบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งานแล้วก็ราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ เนี่ยนะคะเราจะมีริ้วรอยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีบุบบ้างนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ 55,000 บาทนะคะ ปี 1996 นะคะ ที่นี่ที่เดียวรถบ้านสวยชนกนกจัดให้ค่ะ